โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree ครับทุกคน
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะทุกคน
กินเจนี่กินเจ
เจ
ไม่ต้องเจ
ซ้ายหรือขวาวะเอาเป็นว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ ใครที่ดูพวกเรามานานก็จะรู้ว่าเรากินเจ 10 วันเลย
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราจะมา create เมนูเจเจ๋งๆให้ทุกคนดูกัน
เฮ้ย
พูดเลยว่าคนกินเจจะต้องประทับใจจะเป็นเมนูอะไร
ไปดูเขารู้จักตำเนียมแล้วสิ
ใช่ <laughs> ไหนๆ thumbnail มันก็ spoil ไปแล้วเหรอ แล้วก็บอกทุกคนเลยว่าวันนี้เราจะมาทำชีสเจ หรือว่าชีสปลอมนั่นแหละ
เนี่ย
ชีสที่ไม่ใช่ชีส
ชีส
แต่เขาเคลมว่าสูตรนี้มันยืดเหมือนชีสจริงๆแล้วก็เราก็พูดด้วยความสัตย์จริงนะคะ
ไอ้ยะ
สูตรนี้เราไม่ได้เป็นต้นฉบับ เดี๋ยวเราจะให้ต้นฉบับไว้ในลิงก์ description นะ
ครับ
ก็เขาว่ากันว่ามันทำง่ายด้วย แต่จะง่ายจริงไหมอ่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ไป ส่วนผสมของน้องชีสปลอมในวันนี้ พระเอกเขาคือ จานนมถั่วเหลือง
ใช้นมถั่วแดงได้ไหม
ก็ถ้าอยากได้ชีสสีแบบ <laughs> สีแบบถั่วแดงอ่ะ
แซวเล่นแซวเล่น
เฮ้ยแต่มันใช้นมอื่นได้นะ ใช้นมไอ้นี่ก็ได้นมอัลมอนด์ขอแค่ให้มันเป็นนมที่มันเจอ่ะ
เพราะว่าจริงๆชีสมันก็ทำจากนมนะครับถ้าใครยังไม่เคยทำนะครับนี่ไปดูคลิปของ Lucky Tree ได้นะครับ
ดีว่าขายของค่ะ อันนั้นทำแบบง่ายมากแป๊บเดียวออกมาเป็นมอสซาเรลล่ายืดหยุ่ยเลย
<laughs> อร่อยด้วย
อร่อยด้วย แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเจ เราก็จะใช้นมถั่วเหลืองแล้วกัน
ครับนมถั่วเหลืองเจ
สิ่งที่จะทำให้เขาอะใกล้เคียงกับชีสน่ะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
โอ้ย <laughs> ไม่หยิบทีละอันก็ได้เอาแขนโกยไปเลย
โคตรเยอะเลย เยอะมาก มีคู่หูนี่ แป้งมันกับแป้งข้าวโพด และก็น้ำมันกระหมอก
ฮะ
น้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทยดำ และอันเนี้ยจริงๆ ทุกคนอยากจะใช้น้ำมะนาวหรือว่าน้ำเลมอนสดก็ได้ เรามีน้ำเลมอนปรุงรสเป็นกระปุกก็ใช้อันนี้
เรามีความกระแดะนิดนึงนะครับ
ใช่ และเพื่อให้เขามีสีสันที่เหมือนชีสเราก็ต้องมี
<laughs> สีผสมอาหาร
หรือถ้าไม่อยากใส่ก็ได้นะ ไม่เป็นไร แต่แค่เขาก็จะออกขาวๆอ่ะ
แล้วแต่
วิธีทำพูดเลยว่าง่ายมาก ใช้แค่น้องคนนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องชั่งตวงทุกอย่าง แกมันคือเอาทุกอย่างยำรวมกันทีเดียวแล้วก็ค่อยขึ้นเตาง่ายสุดๆ
เนี่ย โอ้
มาเริ่ม อย่างแรกเราต้องชั่งตวงน้องคนนี้ก่อน นมถั่วเหลืองหรือนมถั่วอะไรก็ตามที่ทุกคนต้องการ 280 ml แล้วก็ถึงตาคู่หูแป้ง2อันนี้ อย่าสับสนนะแก แป้งมัน2แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ โอเค เอาแป้งข้าวโพดก่อน1ช้อนโต๊ะ นี่1ช้อนโต๊ะเต็มๆ โป๊ะอ่ะแน่นเกินไป เราอัดเขาไป ว้าว ล็อก
ว้าย
ดูร้านนี้ดิ
เละกี่ทีอีกแล้วโอ้ my god
ทำไมเคาะเบาๆไม่เป็นเราอะฮะทำไมเทลงไปดีๆไม่ได้ และก็แป้งมันที่คราวนี้เราจะไม่ให้มันหกแล้วนะคะทุกคนเราต้อง1ช้อนโต๊ะเบาๆกับน้องหน่อย gentle you know อันนี้อันที่สอง2ช้อนโต๊ะ
อ่า
ต่อมาเราจะเพิ่มความมันให้กับเขาด้วยน้อง olive oil หรือน้ำมันกระหม่อม
มะกอก
1ช้อนโต๊ะ
ชีสมันก็ต้องมีความมันๆใช่ไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้ชีสของเราหอมมัน
นี่เติมความมันให้กับน้องต้องเติมแบบมันๆด้วยป่ะ
ไม่เป็นไร มันจัดมันจัดมันจัดดู
อีตอนนี้น่ากลัวว่ะ
มันก็คือยังไม่เข้ากันนะครับตอนนี้ไม่เป็นไร
ใช่อย่าเพิ่งรีบตัดสินน้องน้องยังไม่เข้าที่เหมือนยังแต่งหน้าไม่เสร็จเหมือนผู้หญิงยังไม่มีคิ้วอ่ะรอก่อนรอก่อนรอ
อืม เออ ใช่ใช่
แล้วก็น้ำมะนาวอีก1ช้อนโต๊ะ
เลหม่องจุ้ยนะครับเลหม่องจุ้ย
ชีสบางทีมันก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึง
นิดนึง
ใส่เข้าไป
นี่คือวิธีการลอกเลียนรสชาติของชีสนะครับ
พยายามที่จะให้แบบใกล้เคียงที่สุดแล้ว
ครับ
นะจ๊ะอุ๊ย
อืม แลบแลบนิดนึงไม่เป็นไร
แลบนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไร ไม่มีไม่มี
ไม่มีต่อมาชีสมันก็ต้องเค็มใช่ปะ
อ่า
เราก็ต้องใส่เกลือเข้าไปแต่อันนี้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอซึ่งเราหาครึ่งช้อนโต๊ะไม่เจอเราก็จะใช้เอียนนี้แหละแต่ครึ่งหนึ่ง
อืม อ่าโอเค
กะเอาอ่ะพอแค่นี้ก็เค็มเกินพอแล้วค่ะ
อ่า
และเพื่อให้แบบว่าได้ความมี seasoning นิดนึงอันนี้ถ้าทุกคนไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะให้มันขาวๆแต่เราอยากได้ความแบบมีพริกไทยดำนิดนึง
กลิ่นหอมของพริกไทยดำนั่นเอง
แล้วก็เข้าไปคนละจึก2จึก3จึกนิดนึง
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็ถึงเวลาคนทุกอย่างให้เข้ากันโอ้โหอีแป้งนี่ก็จะคนยากนิดนึงเพราะว่ามันแบบรวมตัวกันเป็นสมาชิกปึกแผ่นคนให้เข้ากันระดับหนึ่งนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟในกระทะอีกทีหนึ่งนี่หลังจากฉันนั่งคนมาประมาณ3ปี
เอ้ยมันเข้ากันแล้วมันอารมณ์เหมือนซุปข้าวโพดซุปเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นไหมเขาเริ่มแบบรวมตัวกันเป็นเนื้อครีมแล้วนี่ยังไม่ได้ตั้งไฟเลยนะเดี๋ยวเราอ่ะจะเอามาตั้งไฟอ่อนค่อนกลางแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าน้องเขาจะไหวเท่าไหร่อย่าใช้ไฟแรงนะเดี๋ยวมันจะไหม้
อ่าได้เลย
ว้าวเหรอ
เอาอีก
เสียบมาใครหน่อย
เอาแค่เสีย
เย่เปิดได้แล้วเอาไฟกลางๆค่อนอ่อนเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่านี่เป็นบทเรียนให้คุณผู้ดูรับรู้ก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะทำอะไรพวกนี้เราต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับถึงจะมีไฟฟ้าเข้ามาให้เราเปิดได้
ว่า ใช่อะ
มีแต่คนติงตองเท่านั้นแหละครับที่ลืมเสียบปลั๊กนะครับ
ลักกี้ทีลืมเกือบทุกคลิปเลย <laughs> นี่ที่สำคัญเราต้องคนเขาไปเรื่อยๆนะคนแบบห้ามหยุด keep stirring you know baby คนเขาไปเรื่อยๆนะคะอันนี้แบบว่าอาจจะเมื่อยจักรแลเล็กน้อยแต่เพื่อความเนียนนุ่มละมุนตุ้มตุ๋ยแล้วก็แบบไม่เป็นก้อนข้างล่างเข้าใจใช่ไหม
เออ
เราก็ต้องยอมเพื่อนน้องเขา
อ๋ ไม่กี่นาทีผ่านไปนะครับ มีความคืบหน้านะครับ
เห็นไหมแป๊บเดียวเองเขาเริ่มจะเป็นแบบว่าครีมข้นๆแล้วเห็นปะ
ใช่ใช่
ว้าวเราก็ต้องแบบว่าปาดตูดเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่งั้นตูดมันจะไหม้นะคะทุกคน
คือตอนนี้ห้ามหยุดมือนะครับ
เห็นความข้นๆเขายังเขาเริ่มมาแล้วเห็นปะ
มันจะใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่เดี๋ยวเราจะไม่เอาแค่นี้เราจะคนไปเรื่อยจนกว่าเขาจะมีความยืดเลยเหรอไปต่อไป
A few moments later.
เฮ้ยเนียนแล้วแล้วก็เริ่มยืดแล้วด้วยเห็นปะ
เออจริงๆไม่ต้องใส่สีก็เหมือนสีชีสแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออว่าล็อกสงสัยเราไม่จำเป็นต้องใส่แล้วล่ะเหมือนมอสซาเรลล่าดูดิแต่ว่าอยากให้ยืดอีกสักหน่อยนึง
เราต้องคนต่อไปงี้เหรอ
ใช่เฮ้อเฮ้อ
เมื่อยไหม
เมื่อยตอนนี้เริ่มเมื่อยถึงไหล่เริ่มเมื่อยถึงไหล่แล้วจ้ะ ว้าวล็อกยืดเฮ้ยก็ใกล้เคียงอยู่นะดูดิ
เออมันยืดใกล้เคียงกับมอสซาเรลล่าชีสเวลาที่มันอยู่บนเตาร้อนๆเลยอ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้มันก็ร้อนมากด้วยฉันว่าถ้ามันเย็นกว่านี้อีกนิดนึงมันจะยิ่งยืดกว่านี้อีกหรอก
เอ้ยร้อนจริงเปล่าเช้งลองเอานิ้วจิ้มลงไปดูดิเออมันไม่ค่อยร้อน
เฮ้ยจะบ้าแล้วอย่าทำนะทุกคนแต่ประเด็นอะล็อกเราจะกินชีสเพียวๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เราก็ต้องไปหาเครื่องเคียงก่อน
ได้
เรามีเครื่องเคียง Amazing Amazing อย่างหนึ่งที่อยากจะมานำเหนอด้วย
นั่นก็คือ
ไก่เจไก่ทอดเจ
เย้
เราไปเจอมาเป็น plant-based นะทุกคนจะเอามากินคู่กับชีสเจของเรา
เป็น dipping cheese งี้
ใช่ไป ล็อกทอดให้หน่อย
โอเคโอเคโอเคครับได้เลยครับพี่ได้ครับผม
ครับ อยู่ในตู้เย็นอย่าลืมทอด
จะอะไรกูก็นึกว่าอะไรเอาใช้กูไปทอดโอเคได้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 
ใช่ครับ นี่เราเมื่อกี้เราเคี่ยวต่ออีกหน่อยดูดิ
โอ้ตอนนี้แบบ texture เหมือนชีสมากทุกคน
ประเด็นสีก็ใกล้เคียง
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปพักในถ้วยน้องคนนี้ก่อนเพราะว่าขอบขอบกระทะเนี่ยมันเหยินมากเดี๋ยวอีเกล็ดแป้งมันจะลงไปนะทุกคนแล้วมันจะไม่เนียน
โอเค
นี่ลงไปลงไปเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
เห็นไหมดูดิมันยืดมากเลยอะ
feel เหมือนมอสซาเรลล่าชีสที่อยู่บนกระทะร้อนๆเนี่ยครับ
เหมือนเวลาเรากินชีสฟองดูเลยเหรอ
เออจริง
ลงไปเลยจ้าลงไปเลยจ้า
โอ้ยออกไปอีก
โอ้นอนละขอบ
no
เละกี่ที ถึงเวลาชิม
ดูซิว่าวันนี้เหม่งล็อกจะเปิดออกหรือเปล่านะครับ
ประเด็นคือนี่เราเตรียมของที่จะมากินคู่กับชีสของเรา
อันแน่อันแน่อันแน่อย่าโดนหลอกด้วยภาพนะครับอันนี้เป็นไก่ทอดเจนะครับทุกคน
นี่ดูหน้าตาเขาดิเขาคือไก่ plant-based และอันนี้คือเฟรนช์ฟรายทั่วไป
เฟรนช์ฟรายเจ
เฟรนช์ฟรายมันเจอยู่แล้วมันเป็นฝรั่ง
อ่ะเราจะลองกินกับเฟรนช์ฟรายดูก่อนไหมเฟรนช์ฟราย dip ชีส
ลอง
ถือให้
ร้อนเพิ่งจะลงมาจากกระทะเมื่อกี้ระวงเหรอ
<laughs> อ่ะนี่นะครับให้กล้องดูค่อยๆ dip ขึ้นมา
dip ชีส
โอ้ยเฟรนช์ฟรายเหมือนจะหักเราชิ้นใหม่
dip ชีสระวังร้อนนะ
อู้
โอ
อู้้
ไหนชิม
ชิมแล้วนะ
ยำลิ้นสุกไปยัง <laughs> ที่ปิดปากนี่คือร้อนเลยไง
เฮ้ยเหลือจะเชื่อ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่คิดว่ามันจะคล้ายขนาดนี้ขออีกคำหนึ่ง
เฮ้ยคำต่อไปต้องไก่แล้วล้อไก่เหงาแล้วเนี่ยไก่เจเหงาแล้ว <laughs> อ่ะจกแบบเน้นๆคว้านเน้นๆ
โอเคคำต่อไปไก่ เน้นๆแล้วนะกล้องจับตามองให้ดี คุณตากล้องครับนิ้วผมจะสุกแล้วครับ
อ่ะชีส dip เจกับไก่ทอดเจมันเป็นยังไง อร่อยเหมือนเมง อร่อยเหมือนเมง
มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ
เป็นไงขอคะแนนชีสหน่อยสิชีสเจมันเป็นยังไง
โอเค วันนี้พระเอกของเราคือชีสนะครับไก่เดี๋ยวให้พูดถึงเฮ้ยเช้งชีสมีความคล้ายมาก texture มีความมันๆแล้วก็มีความแบบ chewy นิดนึงยืด
ยืด หนึบ
พริกไทยดำที่ใส่เข้าไปเพิ่มความหอมได้เป็นอย่างดีเลยครับยังไม่หมดแค่นั้นแต่มันมีแต่นิดนึง
แต่
มันมีแต่คือด้วยความที่มันทำจากนมถั่วเหลืองซึ่งเป็นส่วนใหญ่อะมันเลยยังมีกลิ่นถั่วเหลืองค้างคาอยู่นิดหน่อย
อัน
นิดหน่อย
นี้ขอสารภาพก่อนล็อกจริงๆแล้วในสูตรน่ะเขาต้องใส่อีกหนึ่งอย่างแต่เราไม่ได้ใส่เพราะเราหาไม่ได้มันต้องใส่
ว่า
additional yeast อะไรสักอย่างเข้าไปด้วย
อ๋อเป็นยีสต์ใช่ไหม
เขาบอกว่ากลิ่นยีสต์อันนั้นจะทำให้เหมือนชีสมากขึ้นไหนๆขอชิมหน่อยอยากรู้นี่ทุกคนเราโจกก็แบบคว้า
ชิม ควัก
ร้อนว่ะร้อนร้อนนี่
โหเช้ง
เอาแล้วนะทุกคนกินคราวนี้ไปพร้อมกันงา ใกล้เคียง
ใกล้เคียงมาก
แต่โอเคมันมีความเป็นแป้งมันยังมีกลิ่นแป้งบ้างแต่นี่ Amazing อ่ะ
คือรสชาติของชีสอะความหอมมันเค็มนี่ใกล้เคียงชีสปกติมากเลยอะ
ขาดอย่างเดียวเท่านั้นขาดความเป็นกลิ่นนมขาดความเป็นกลิ่นแบบชีสที่มันแบบหมักๆอ่ะ
ขาดความกลิ่นนมวัวขาดความหมักนมวัวอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเพราะว่าเราทำจากนมถั่วเหลืองเนาะ
แต่มันใกล้เคียงมากมันได้ขนาดนี้ถือว่าประสบความ <laughs> ได้ขนาดนี้ถือว่าแบบเจ๋งมากทุกคนแจ๋วมากเลยอ่ะ
ก็มาเป็นสีสันให้คนกินเจได้ระดับหนึ่ง
เขาเรียกว่าแก้ขัดในช่วงที่เรากินเจแล้วเราอยากกินชีสได้เป็นอย่างดีเลยทุกคน
แล้วมันเฟรนช์ฟรายมันพิการขนาดนี้ว่าล็อก
ขอลองอีกอย่าง
ก็จะเอาขนมปังปิ้งมาเหรอ
ใช่ขอลองทานขนมปังหน่อยนี่หรือจะกินเป็น grilled cheese sandwich ก็ได้นะครับทุกคนนี่
นี่คือแซนด์วิชไส้ชีสเจ
ดูดิน่ากินมาก
ตอนนี้ชีสเราแอบจะเริ่มเย็นตัวแล้ว
ใช่แต่ว่ามันก็ยังยืดอยู่เห็นเปล่า
นี่อ่ะโฟกัสไม่ทันน่ะเหรอ
<laughs> มันดึงได้ครั้งเดียวอ่ะเชง
ตายแล้วอ่ะชิม
อ่ะชิมอ่ะ
ลองดูซิว่าอยู่กับขนมปังแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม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 
จริงเหรอเหมือนเหรอ
อืมอืม
ไหนชิมอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
อยู่กับขนมปังอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยมัน feel เหมือนเราทามายองเนสไปด้วยอ่ะแล้วก็มีชีสอ่ะ
อืม ใช่อุ้ยทุกคนสิ่งที่สำคัญคือไอ้น้ำเลมอนที่เราใส่ไปตอนแรกจำได้ป่ะเฮ้ยมันทำให้ปลายๆมีความเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวๆนิดนึงเหมือนชีสจริงๆด้วย
เออเฮ้ยเจ๋งมาก
เฮ้ยยังไงก็คือต้องใส่จริงๆจะเลมอนหรือว่าจะมะนาวแล้ว
อืม มะนาว
ก็ลองดู
เยี่ยมมากครับทุกคนเมนูนี้เอาไปเลย เต็มเต็มเมง
เอาเมงมาเลย
เอาเมงไปเลยอร่อยเปิดเมงไปเลย
นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นชีสเจแบบง่ายๆทำแป๊บเดียวเองเห็นปะ
ใช่
แล้วบอกก่อนเลยนะว่าใครที่จะไปลองทำตามเนี่ยก็มันไม่ได้ 100% เหมือนชีสขนาดนั้นนะคะ
ใช่ไม่มันจะคล้ายๆมันจะพอแก้ขัดได้
พอแก้ขัดได้พอเพิ่มสีสันให้กับคนกินเจได้
ใช่เอาไป dip กินไปทำเป็นไส้ขนมปังหรือว่า
เป็นแซนด์วิชอย่างนี้ก็ได้
ไปโรยบนหน้าพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เผื่อว่าจะเบื่อกินเต้าหู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหาอะไรเป็นอรรถรสนิดนึงใช่ไหม
ทุกวันนี้
เบื่อจับชาย
เราสองคนไม่เต้าหู้ก็เห็ดไม่เห็ดก็เต้าหู้ไม่ก็โปรตีนเกษตรแต่มัน
กินจนเห็ดมันจะขึ้นหัวแล้ว
แต่ว่าอาหารรสชาติมันก็อร่อยแหละแต่ว่าแค่เราเบื่อหน้าตาเฉยเบื่อวัตถุดิบ
ไปลองทำเล่นกันดูได้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ใช่ ครับ จ้ะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไม่หิว
วิฮิว
เช้งกินทำไมกินเลอะเทอะจังเลยอ่ะเช้ง
ล็อกแกก็กินเลอะเทอะเหมือนกันเนี่ย
ไม่เนียนนะเรา <laughs> หน้ามันหมดแล้ว
กินต่อด้วยหน้าตัวเอง
ถ้าสิวขึ้นนะเช้งนะ
อันนี้อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง คนไม่กินเจก็ไปหาซื้อได้ มันเป็นไก่ทอด
ใช่ใช่
plant-based
อร่อย
อร่อยมาก
แต่ชีสเราก็อร่อยเหมือนกัน
แต่ชิ้นละเอากินด้วยกันเนี่ยอร่อยมากเลย ทุกคนคะฉันมีอะไรจะบอก ฉันกินเจใช่ไหม แล้วก็ไปซื้ออาหาร plant-based โดยที่กินอย่างสบายใจเพราะเห็นว่ามันเขียนว่า plant-based พอกินเสร็จเราไปดูหลังซอง ว้าว กระเทียม <laughs> เจแตงแต่วันแรก <laughs> Oh my god.